สวัสดีทุกคนครับและคลิปนี้เนี่ยผมจะพาลูกค้าฟาร์มอีกเหมือนเดิม สิ้นปีที่ไรเนี่ยเหมือนสิ้นใจทุกที ว่าจะไปเปิดรับพาฟาร์มเนี่ยก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวจะกินมาม่าเอา และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการพาฟาร์มอีกหนึ่งคลิปครับออกรวมๆเนี่ยก็เกือบสิบล้านครับใช้ระยะเวลาแค่สี่ชั่วโมงเองทุกคนฟังไม่ผิดครับสี่ชั่วโมงถ้าอยากรู้ว่าผม
ตู้ไหนเปิดนะ
เอ้ยพี่หน้า
ทำยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกผมแนะนำนี่เลยครับ ZGlodTH ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี หรือว่า Free Fire หรือแม้กระทั่ง Valorant Genshin Impact เนี่ยก็สามารถเติมได้เหมือนกันนะครับเติมถูกเติมง่ายแล้วก็โคตรคุ้มเลยสำหรับคนที่สนใจเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมตัดมาจากไลฟ์สดหรือว่า stream นะครับซึ่งเสียงไมค์ผมในตอนนั้นเนี่ยก็จะดังบ้างเบาบ้างนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเป็นที่อะไรโอเควนมาเรื่องพาฟาร์มกันดีกว่าครับลูกค้าคนนี้เนี่ยจ่ายผมมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนี่แหละจำไม่ได้ครับซึ่งคุยไปคุยมาเนี่ยเขาขอที่แปดล้านห้าครับและนั่นก็กลายเป็นที่มาของคลิปนี้นั่นเองครับ
มีอะไรข้ามมา ไปหนึ่ง ฝั่งอันนี้ฝั่งหน้าลงนาข้ามมา
ครับ เออ
เออหมอกหนาปึ๊กเลยนะ
โอ้โหเห็นแล้วละ ไปตรงไหนยังอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยลงมาลงมาลงมาสองตัวสองตัว
บาลพี่พยาบาลพยาบาล
สองตัวไดเซตดีเซตดี
ตายตาย
สวยมีตัวมีตัวมีสองมีสอง เฮ้ยอีกตัวหนีไปไกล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 
ตรงไหนใกล้ๆไหน
กลางกลางไกลไกลเลย
ผมพาขาแป๊บนึงพี่
ซ้ายหรือขวาอ๋อเห็นละ
ตายเข้าหัวตาย
สวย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 
ผมยิงไปในผมยิงบอทไปตัวหนึ่งน่าจะบอทแหละ
ไม่ได้อยู่กับแกนะ
น่าจะบอทนะบอทยิงไปแล้ว
ตายหนึ่ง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 
ได้
สวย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 ไม่ได้อยู่นะไม่มีใครอยู่ใกล้แกเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวไหวไหว
โอเคโอเค
เรารีบกลับมา
เดี๋ยวกูเห็นแบบ
เอาในเอาในเอาของแดงก่อน
มาแล้วพี่
วิธีการของผมในตอนนั้นเนี่ยผมก็กะจะตีให้หมด
ที่ที่ลูกค้าบอทนะ
map หรือว่ายิงให้หมด map เลยนะครับเพราะว่าเขาเหมามาแปด
แกไหนได้แล้วก็
เดี๋ยวผมเคลียร์ในเนี่ยในในมันได้เปิดเซฟหมดแล้วเนี่ย
ล้านห้าครับผมมันเป็นงานเหมาอยู่ละผมก็เลยกะว่าจะเอาให้ออกได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ไกลนะ
ไหว
มาละเจ้า ปอป่ะ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์แต่ลงล่างอ่ะแน่
แตกมาแล้วน่ะฝั่งลงมาดันมาแล้วน่ะไปเอาล่างปะ
เอาล่าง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 
ให้เทศผมนะ
ตายตาย
โอ้ตั้งโกรธให้ด้วย ตั้งโกรธให้ด้วย
เฮ้ยเซฟยังไม่ได้เปิด
สี่สิบ
ไอ้ซาดเปิดละไอ้เหี้ย
โอ้โหโดนลอก
ไม่ได้หลอกหรอกผมไม่ได้เช็คเองเลยนะ
เฮ้ยอ่
นี่ไง
อ่
า
นี่ไงนี่ไง
า <laughs>
อ่า
สับแล้วสับแล้ว
เออขี้โพงก็ลอกจัดอ่ะ
เรากำลังหาพวกนายอยู่เลย
เอาไปแดก วิ่ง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 
จริงเหรอ ระเบิดไปก่อนนะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตายปะ สวย
ตายตายพี่ตายตาย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว นะ
เฮ้ยมันจ้องอยู่ข้างเอ้ยหน้าผม
เออใช่ใช่ใช่
บนหัวบนหัว
ตาย ไหนวะผม
โอเคโอเค
ตรงไหนเนาะ
ไปดิน
โอเค
เนี่ย เนี่ยหน้าเลยหน้าเลย
อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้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 นะโอเค ได้
ตายหนึ่งตัวนึง
หนึ่งตัว
โอ้นี่บอท เป่าใหญ่
เฮ้ย
หลังจากนั้นเนี่ยพวกผมก็ไล่ชนกันจนหมด
เก็บยาไปปั๊มก่อนลูกค้า
map ละที่เหลือเนี่ยก็ได้เวลาแซบของให้ลูกค้าแล้วครับแล้วก็คงคอนเซปต์ครับพวกผมเนี่ยจะไม่ยัดพวกยาแก้ปวดที่มันไม่เต็ม stack หรือว่าของที่มันขายไม่
เว็บ ครับ
สวยมาก
ได้เลยเนี่ยพวกผมจะไม่ให้เด็ดขาดเลยนะครับแต่ขอเบรกไว้ก่อนเลยครับใครที่จะให้ผมพาฟาร์มนอกรอบเนี่ยอันนี้ไม่เอานะครับที่ผมรับเนี่ยผมรับแค่ขำๆเนี่ยไม่ได้รับเป็นมืออาชีพหรือว่าอะไรทั้งนั้นพาลูกค้าอิ่มได้เนี่ยก็เยอะเหมือนกันครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะ
เตะ ใครจะมองเห็นพอดี
เป่าใหญ่อยู่
พาเป็นผู้ประสบภัยมากกว่า
เค เอ็กซ์ บ้าปะเนี่ย
ไม่ไอตัว
อ๋อคาราคาราใช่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 
เก็บยา
แมนแล้ว
<laughs>
วิ่งมาทางเรดาร์วิ่งมาทางเรดาร์
<laughs> ลูกค้าเรียกลูกค้า เอาตัวนี้แล้วกัน ปล่อยแม่งตัวนี้
ปิง ไม่ได้แล้วว่ะได
เดี๋ยวไม่เป็นไร
แต่ก็ถ้าปิงนิ่งอ่ะแสดงว่า
แกหาเกาะให้เขาหน่อย
พอเหรอค่ะกำลังไปนี่
คอนโทร
ลูกค้า แกบอกเขาเก็บกระสุน
อยู่ที่ผมอีกเป็นแสนเนี่ยไม่ว่างเลยเหรอ
คืออะไรไม่ใช่
กระกระสุนกับกระเป๋าพี่
สี่ช่องบนไงสี่ช่องบนเนี่ย
โอเคให้เขาเก็บแล้ว
สี่ช่องบนเก็บเลยครับลูกค้า
ให้เขาว่างอยู่
เกมแรกถือว่าปิดงานแล้วก็เปิดได้สวยมากๆครับลูกค้าเนี่ยออกได้ไปประมาณล้านหกครับเท่ากับว่ายังเหลืออีกประมาณหกล้านเก้าครับถ้ายัง
ไปสองรอบอะ เกาะ เกาะบอร์ดอะ
ล้านหก
คงฟอร์มแบบนี้หรือว่าเรายังไม่ได้พลาดอะไรเนี่ยผมบอกเลยว่าปิดงานได้โคตรเร็วเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ไอโอผมก็ขาด ขาดเก็บนะ ที่ สามพัน โอ้ไม่ทันว่า
ตายแล้ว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  ตัวหนึ่งตัวหนึ่งสองตัว
อะไรวะ
ตายตายตาย
โอ้ใช้ได้อยู่
อืมเออาร์จะท่า โอ้ยก่อหกเพชรโมเหี้ย
ไปพี่อีกตัวนึงน่ะ
เฮ้ยยิงผมมาจากไหนวะไอ้
หลังหลัง
เอาปั๊มโอ้เกือบแพ้เอ็มมาตาย
พี่ไหวปะน่ะ
ตาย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 
สวยสวยโอ้โหกระสุนโคตรแรงเลย
สวย ผมวิ่งไปหนึ่งนาทีแล้ว
โอเควิ่งไปเลยเล่นก่อนเลย
เม็ดเม็ดเราแล้วกระสุนเม็ดเราแล้ว
มันเข้าแล้วอะ
เข้าไปแล้วใช่ปะ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วที่หนึ่ง
ต้องเอานะไม่งั้นมันหายแทบหมดแล้วเราเล่นจะเราจะออกไม่คุ้มแล้ว
ใช่พี่
ต้องเอาก่อนเลยพวกเข้าข้างในนะ
โอ้โหปืนครับ
ดับบนให้
ล่างเหมือนจะเคลียร์นะ
ก็เนี่ยครับถ้า ถ้ายัดกระสุนนะมันจะเปิดประตูได้ครับปกติเลย แต่ถ้าปั๊มยามันจะเปิดประตูไม่ได้ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยข้างในก็เคลียร์ละไม่มีคนแล้วครับผมก็ตัดสินใจที่จะไปตีข้างนอกต่อเลยเพื่อที่จะได้เอาแบบหมด map เหมือนเดิมนะครับโดยเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยถ้าเราเคลียร์ map ได้เนี่ยไม่ต่ำกว่าล้านสี่ล้านห้าอยู่ละเวลาออก
สวย
สวยพี่
อ้ำ อ้ำ
ที่ปั๊มมีเฮ้ยเดี๋ยวช่วยกูก่อน
โอ้ผมช่วยตัวเองไม่ไหวเลยตอนเนี้ย ผมตีใหญ่มากเลยเนี่ยเพราะผมเจอเนี่ย
โอ้โห
แกไหวแกไหว ก่อนผมแตกแล้วว่าไต้สู้ๆเด้อ
ผมก่อก็แตก
เป็นกำลังใจให้เด้อไต้ แกรอแป๊บนึงได้ปะล่ะ กำลังวิ่งไป เชิงก่อนเชิงก่อนเชิงก่อน เดี๋ยวแกตาย ผมไม่อยากให้แกตาย
บนปั๊มบนปั๊ม
โอเคผมมาแล้วผมมีระเบิดผมมีระเบิดผมมีระเบิดเยอะมาก
ตาย
โอ้ย วิ่งไปนักไก่
<laughs> เอ็ม เค โฟร์ สวยมาก
สรุปก็คือตาอามเนี่ยไปเคลียร์ตี้ลงนานะครับเคลียร์ได้ตี้หนึ่งแล้วก็ผมเนี่ยมาเช็คที่ปั๊มเหมือนเดิมได้อีกคนหนึ่งตอนนี้สถานการณ์คือหมด
เออตัวเดียว
map แล้วครับได้เวลาแซบของให้ลูกค้าต่อเหมือนเดิมแม่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับที่ลืมกดไลค์ผมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับถ้าหากชอบนะฮะ
กระเป๋าพี่
ได้เลย
มีครบสิบกล่อง ไว้คนอีกบ่อย กล่องเขาเพิ่ม เขาเพิ่มกล่องมาเยอะอยู่ บางจุดอะ เพิ่มกล่องมา
แล้วก็เกมนี้เนี่ยออกได้อีกประมาณล้านเจ็ดครับรวมกับของเก่าเนี่ยไปประมาณสามล้านสี่
ลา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 
สามล้านห้าเนี่ยแหละเหลือประมาณห้าล้านนี่แหละครับระยะเวลาที่ใช้ไปเนี่ยถ้าตีกลมๆก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่หรอ
เออ
โอ้
ครับเพราะว่ามันเก
เนี่ยขนาดไม่มี
ยหนึ่ง
มละสามสิบนาที
ของแดง ตั้งไหน เฮ้ยหลังปั๊มเกิดไป
อืม
ตายตาย
สวย
เฮ้ยเสียงใครวะเนี่ย
ตายหนึ่ง
แอดแอดได้ยินยันเลยเหรอเนี่ย ไกล ปั๊มข้างนะ ความตายเต็นโคตรใหญ่
ตาย
ความตายอีกหนึ่งนะ
เออ ตายความตายเซตใหญ่มากเซตห้าหมดทุกตัวเลย
ใช่ ใช่
หมดแล้วสามตัวสามหมดแล้วไปยิงหนึ่งใช่ปะ
เกมนี้ได้ยิงเซตใหญ่ไปกันโคตรเยอะเลยครับแต่เป็นที่น่าเสียดายเหมือนกันครับเพราะว่าเราไปพลาดกันข้างในถ้าไม่ตายกันหมดเนี่ยลูกค้ามีลุ้นออกสองล้านแน่นอนเพราะว่าเซตที่ยิงได้เนี่ยขั้นต่ำกับเซตห้าหมวกห้ากันหมดแล้วครับส่วนปืนเนี่ยมีแต่ดีๆทั้งนั้นครับ
โอ้ โห มันแรงจังวะ เออมันแรงจังอ่ะ ที่ทำไมจังหวะนี้ไม่ต้องข้ามหนึ่งข้ามหนึ่ง
จะเข้าอยู่
ไป
ไป ได้ผมได้
ได้เลยเขาจึกขนาดนั้น
ผมเข้าหัว
ผมว่าเข้าหัว
ว้าวเอาแล้ว
เอาแกไปดู
ตายหนึ่ง
ไป เพื่อเซฟก่อนนะค่อยตามไป
ไม้หนึ่ง ไปเฮียมาเลย
เออ
เทอร์มอลฝั่งทนน่ะมึงรู้จักเปล่า
แล้วผมเคลียร์ข้างนอกให้นะตอนนี้ ปั๊มมีปั๊มมี
ได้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  ก็คืออะไรเทอร์มอลตีข้างในวะไอ้เหี้ย
นั่นดิ
เปิดยังเปิดยังเปิดยัง เช็คฝั่ง เปิดยังเปิดยัง
เปิด ยังยังพี่ยัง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 
สวยเสกโจ แล้วก็ได้จริงๆไง อะไรก็ไม่รู้เฮีย ใช่
โอ้ยมันยิงขาโอ้โหแม่งยิงขากู
โจเรียบร้อย
เฮ้ยมามาช่วยได้ปะมาช่วยได้ปะ เดี๋ยว
ไป
บนพี่อยู่บน
มาช่วยได้ปะมาช่วยได้ปะ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย ไป ไปช่วยไปช่วยอาเมกช่วยอาเมกให้ทันมาเนี่ย ทำตายหาแล้ว
โอ้โหบนปั๊มยังมีอีกตัวเฮ้
โอ
ย้
หายละ
เช็คมุมขวาไม่ขาด
เตะลักกู
ขากูไอเว
ไม่ได้ ระเบิดกูอ่ะไม่ได้ เอาไปอีกเฮีย
อ้าว
เฮ้ย
ตายเฉยเลยอ้าว
เจ็บมาก
ขวาพี่สวย
เฮ้ยเฮียกระจอก
อุ้ยมาจากไหนสองอ่ะ หมด
ตอนนั้นเนี่ยอารมณ์เกมเนี่ยมาเต็มเลยครับเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยผมพลาดมา
เอ๊ะ
สามสี่เกมติดแล้วมันก็เลยแบบหัวร้อนอะไรครับแล้วก็คนใน
แต่มันน่าจะเก็บ
ที่ไหนวะ
เราเราห้า
ตี้ผมเนี่ยตายหมดแล้วครับเหลือผมคนเดียวผมก็เลยแบบหมั่นไส้เทอร์มง
แต่ก่อนผมแตกแล้ว
thermal เดี๋ยวผมไม่ถอดละผมไล่ยิงเลยให้หมดเลยดีกว่าครับจากที่ตรงนี้เนี่ยตีปั๊มหมดแล้วเหลือแค่หนึ่งตัวสุดท้ายครับก็คือตัวที่ยิงตามไปนั่นเอง
ก่อนผมแตกแล้ว ไอ้นู่นเลยอะไต้ เห็นปะน่ะอันแน่ เอ้า
ไว้
สวย
ไอ้โง่ โอ้ยโทษทีลั่นไปหน่อย
โอ้ยโอ้ยโทษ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  sorry sorry
ไอ้โง่
stream อยู่พี่ stream อยู่
โอ้ยโอ้ ย
อ๋อ
โอเคโอเคโอเคโทษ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 ไอ้โง่
โอ้โทษทีครับ
ก็อย่างที่บอกไปครับว่าตอนนั้นเนี่ยอารมณ์เกมล้วนๆเลยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยได้เวลาคัดของให้ลูกค้านะครับก็
ก็
ให้แล้วใครใคร
ผมเนี่ยเหลือคนเดียวด้วยก็เลยแบบต้องรีบคัดของนะครับเพราะว่าคัดคนเดียวเดี๋ยวมันยากมากๆเลยครับ
ใครอยู่บนไหน
ดูหน่วยซิลดิพี่นาวิกโยธินมั้งตัวเนี้ย
เออนาวิกโยธิน
น่าเป็นหน่วยซิล มนุษย์กบ
อุ้ยกระสุนไฟข้าว เอ อาร์ มาใหม่นี่ว่า
ของดีปะตัวเนี้ย
ไม่ดีได้ เอ อาร์ ห้าเจ็ดอ่ะเอาลูกค้าถือครับถือกระบอกนี้เลยตั้งใจฟังผมนะลูกค้า แกต้องเดินตามผมแบบทุกฝีก้าวแล้วล่ะเพราะว่า
อีกแล้วอะ
มือปืนมีนายตั้งทั้งสองไปสวรรค์เรียบร้อย
<laughs>
แกเก็บ เอ อาร์ ไปกับกับหูฟังไหมครับ จึกอ่า เนี่ยผมได้ผมบอกแล้ว เนี่ย เอาล่ะของดีอยู่นี่ โอเค ได้เวลา ลูกค้าทิ้งหมวกเลย โอ้ ย
และหลังจากที่ผมคัดของจนเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าออกไปประมาณล้านสี่ถึงล้านห้านี่แหละครับเท่ากับว่าตอนนี้เหลือประมาณสามล้านห้าถึงสามล้านหกแล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ไปในตอนนี้เนี่ยประมาณสองชั่วโมงกว่าๆครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไปดูกันต่อดีกว่า
ขับรถเนี่ย เอ๊ะว่าไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง
มีอีกพี่
ไป
นู่นนู่น ทีหนึ่งนาที
โหแรงจังวะปืน
หนึ่งนาทีเหมือน thermal นะเท thermal ไม่รู้ว่าไก่มากตายหนึ่งตายหนึ่ง หนึ่งนาทีเสาใหญ่ตายหนึ่ง ตาย
ระวังเน็ตพี่ระวังเน็ตผม
เออ เอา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 หยุดก่อน โอ้โหสัตว์เต็มกูเลยเจ้าเนี้ย ไม่รู้ thermal ป่ะนะ ข้างนอกจริง
ของแดงมันน่าจะสูงครับเลย
เดี๋ยวเปิดกล่องแดงเอาเลย ตายตายตายนอกตาย
ไหนข้างในยังไม่มีใครช่วยแก
หนึ่งนาทีใช่ปะ
เออ
ใช่ใช่ใช่ตะกี้เสียงระเบิดหน้าหนึ่งนาที
อ๋อได้ยินแล้วได้ยินแล้วเห็นแล้ว ขึ้นแล้ว หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เหมือนจะเข้ามานะ
เออใช่เอามา ตายหนึ่ง
สวยพี่
ตายสองเอาเลย
อะไรวะ
ไม่คมไปแล้วคมไปเกินคมเกิน
เวอร์ไป
หมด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 
ตอนนั้นที่ได้ยิงแบบบ้าๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับผมผมได้คอนเทนต์มากลาง stream นะครับได้ตัวละยี่สิบบาทนะฮะแล้วก็ลูกค้าเกมนี้เนี่ยได้ของดงของแดงแล้วก็เซตอีกเนี่ยรวมๆประมาณสองล้านสองนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับผมลูกค้าคนนี้เนี่ยต้องมาเจอกับเสี่ยอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
เหลือตรงไหนเหลือตรงไหนอีกพี่ คมเกินคมเกินคมเกิน
อ้าวเฮ้ย ไอ้เฮียมาสักที
ของแดงมาแล้วอีเฮดเกต
สิงโต What สองล้านสามแล้ว เฮ้ยมันเป็นคิวแล้ว
เผื่อใครที่ไม่ได้ดูรายนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจเหตุการณ์นะครับก็คือมีคนให้ผมเนี่ยค่า
มาแม่ง
อะไรอะพี่เกิดอะไรขึ้น
ลูกค้าโดยที่จ่ายเงินให้ผมประมาณแปดร้อยบาทนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับเงินจำนวนแค่นี้เนี่ยซื้อผมไม่ได้แน่นอน
เฮ้ยใจเย็นพี่
ปาลงไปข้างล่าง
อ้าว อ้า แปดร้อย
ชิบหายแล้วเฮ้ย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 ปล่อยให้เขาอันนี้หน่อย
สรุปไม่ได้ตายแค่ลูกค้าครับไปยกทีมเลยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปฟาร์มซ่อมสองเกมติดนะครับก็ออกได้เกมมาล้านกว่านะครับผมก็สามารถปิดงานได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
ก็เรียบร้อยลูกค้าไม่มีจะอวดเอาอะไรไปล่อเนี่ย